ออกมาแล้วตอนนี้นะครับเป็นคยักสองคนชาย ลูที่หนึ่งสมุทรปราการณัฐพลแก้วศรีณัฐวุฒิแก้วศรีลูที่สองกรุงเทพมหานครจีรพันธ์นรินทร์สุรศักดิ์อันอาสาลูที่สามเชียงใหม่ ศิระ ทองทองนภาฉัตรมงคลชัยวงศ์ลูที่สี่นครราชสีมาตอนนี้กำลังบดกำลังบี้กันแล้วครับหลังจากชมหนึ่งคนชายหนึ่งคนมาแล้วตอนนี้ชมสองคนชายบ้างตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครนำใครตามเพราะทั้งสี่ลำกำลังบดกำลังบี้กำลังจี้ขึ้นมาแล้วช่วยกันฟักช่วยกันพายซ้ายฝาซ้ายซ้ายฝาซ้ายยังดูไม่ออกว่าใครนำดูสิว่าลูกที่สามได้แก่ทีมจังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่จะตีนำได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าก็ต้องถามสมุทรปราการสมุทรปราการเชียงใหม่รู้สึกว่าจะเป็นทับหน้าทับหน้าแต่แต่ประมาทไม่ได้นครราชสีมาโคราชตอนนี้พยายามบดพยายามจี้พยายามบี้ขึ้นมาว่าไงตั้งสามลำลูหนึ่งลูสามลูสี่ตอนแรกปล่อยให้กรุงเทพเออเชียงใหม่ นำขึ้นมาได้หรือเปล่าลูหนึ่งสมุทรปราการพยายามจะหนีจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าตอนนี้ต้องถามเชียงใหม่เชียงใหม่ไม่ยอมเชียงใหม่ไม่ยอมพยายามบดพยายามบี้พยายามจี้ขึ้นมาแล้วว่าไงว่าไงสมุทรปราการพยายามจะหนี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 ได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าก็ต้องถามดูตอนนี้เชียงใหม่จี้ขึ้นมาแล้วจี้ขึ้นมาแล้วจี้ขึ้นมาแล้วสมุทรปราการสมุทรปราการจะรักษาตำแหน่งได้หรือเปล่าทันไม่ทันเชียงใหม่ทันไม่ทัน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 และเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย
เป็นไงละหมวดสารเจ็ดร้อยห้าร้อยเมตรคนเดียวอะ
ครับ
โอ้ยสบาย
ทันไหม ทันไหม
นี่ทำร้ายคนแก่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ทำร้าย
ทัน
โอ้ยก็ทำไงได้ข้าศึกเบามันมาพิชิตติดเมืองพร้อมกัน่นะ
หรอกโอ้โหย ใช ก็รู้แล้ว
พร้อมกันกระจาริดเลย
เอา
อ่า
เลยปล่อยหมวดสารทำร้ายคนแก่นะเนาะ
โอ้ยไม่ใช่เราหลังว่าข้าศึกมาโจมตีทำอย่างไร อ่า
ครับ
แม่
อ่า
อะไรเนี่ย
ก็ผ่านไปเนาะเมื่อสักครู่นี้
อ่า
นี่
อะไรล่ะ
ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุตรดิตถ์
อ่า
อะไรเนี่ย
หนึ่งคันรถบัส
ที่มากันทีหลังหนึ่งคันรถบัส
อ่านำโดย
โดยการนำของท่านนายกเกรียงไกรกิจประเสริฐ
อ่า
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแก่ง
อ่าที่เราไปนอนนะ
ที่มาให้กำลังใจทีมเรือพายจังหวัดอุตรดิตถ์
อ่า
และมีเงินอัดฉีด
อ่า
เหรียญทองเรือสิบสองฝีพายหนึ่งแสนบาท